ลาขาดความจน 5 วันเกิด ดวงดีทะลุเพดาน โชคลาภจัดเต็ม ธุรกิจเงินทองไหลเข้ากระเป๋าจนตุง 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร คนวันอังคารมีข่าวดีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จะมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโต ช่วงนี้มีโอกาสร่ำรวยเงินทอง ชีวิตของคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ดวงชะตาโดดเด่นชัดมากในเรื่องของการงาน ภาพรวมถือว่าการงานราบรื่นและโดดเด่นเป็นพิเศษ ใครที่ต้องการขยับขยายธุรกิจแล้วก็จะมีฐานลูกค้าขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนที่คุณวางเอาไว้ แถมการเงินก็เฮงสุดๆ มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ คนวันศุกร์เป็นคนที่ดวงชะตาโดดเด่นไม่แพ้ใคร โดยส่วนรวมแล้ว คนวันนี้โดดเด่นในเรื่องของการเงิน หากใครที่คิดอยากได้อะไร ช่วงนี้ให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีแนวโน้มสูงจะถูกรางวัลใหญ่ อาจจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ไม่รู้ตัว ดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ความเฮงกำลังจะมาเยือน 4. สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ภาพรวมถือว่าดวงดีขึ้นอย่างชัดเจน ดวงการเงินเข้าที่เข้าทาง มีอิทธิพลที่จะได้รับการเงินที่สูงขึ้นกว่าเดิม หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน ชีวิตนี้หากใครเคยทุกข์ยากลำบาก หลังจากนี้จะลืมตาอ้าปากได้แล้ว จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ในบัญชีมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์ ดวงการเงินมองโดดเด่นไม่แพ้ใครเลย เพราะจะมีโชคลาภโดดเด่น หากต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วก็ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะร่ำรวยผิดปกติ สิ่งใดที่ไม่เคยคาดฝัน บอกเลยว่าจะมาเป็นจริงในไม่ช้านี้ หยิบจับค้าขายอะไรก็ปัง เป็นเงินเป็นทองไปหมด โดยเฉพาะธุรกิจค้าขายหรือค้าขายออนไลน์ จะสามารถสร้างรายได้ให้อย่างเป็นกอบเป็นกำ คุณจะมีช่องทางเสริมในการเพิ่มรายได้ ซึ่งก็เป็นข่าวดี เพราะช่วงนี้ดวงปังสุดๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ